แมลงหนามกุหลาบสิ่งมีชีวิตที่ไม่ธรรมดานี้มีชื่อทางการซึ่งฟังดูเหมือนคาถาอย่างหนึ่งของแฮร์รี่พอตเตอร์แต่บางครั้งก็ถูกเรียกว่าตั๊กแตนตำข้าวหรือแมลงหนามข้อผิดพลาดที่น่ายินดีนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ค่อนข้างงุนงงเนื่องจากยังไม่มีการวิจัยที่เข้มข้นเกี่ยวกับพวกมัน แม้ว่าพวกเขาจะเชื่อว่ามันมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับจักจั่นโดยการปรากฏตัวของเขาหลังโพรโนตัมของแตรหลังตั้งอยู่ระหว่างหรือหลังกระดูกต้นแขนและมีเมโทพิเดียมสั้นโพรโนตัมฮอร์นหลังเป็นเส้นตรงและโคนจานเป็นสีเหลืองอัณฑะหรือสีเขียวซีดมีวิเทสีแดงหรือเหลืองแต่ละด้านแม้ว่าบางครั้งอยู่สพิโนเซอร์อาจมีลักษณะเป็นวิเทสีดำเขาหลังค่อยๆเรียวถึงจุดจากฐานถึงยอดคล้ายกับหนามในลักษณะที่ปรากฏพบโบเนียสพิโนเซอร์ทั้งในอเมริกาใต้และอเมริกากลางเม็กซิโกและสุดท้ายทางตอนใต้ของฟลอริดาโดยทั่วไปแมลงหนามชอบอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่กึ่งเขตร้อนมากกว่าในโลกของเราสิ่งมีชีวิตที่ไม่ธรรมดานี้มีชื่อทางการซึ่งฟังดูเหมือนคาถาอย่างหนึ่งของแฮร์รี่พอตเตอร์แต่บางครั้งก็ถูกเรียกว่าตั๊กแตนตำข้าวหรือแมลงหนามข้อผิดพลาดที่น่ายินดีนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ค่อนข้างงุนงงเนื่องจากยังไม่มีการวิจัยที่เข้มข้นเกี่ยว กับพวกมันแม้ว่าพวกเขาจะเชื่อว่ามันมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับจักจั่นถึงแม้ว่าแมลงหนามตัวอื่นๆจะมีรูปร่างที่ดูเหมือนมีหนามแต่ก็ดูเหมือนว่าจะสวมหมวกที่แปลกตาซึ่งดูเหมือนจะเป็นแฟชั่นมากกว่าลายพรางที่ดีเช่นเดียวกับแมลงตัวอื่นๆพวกมันใช้ปากแหลมเพื่อเจาะต้นไม้และลำต้นและดูดน้ำนมในตัวมันเนื่องจากอาหารที่มีรสหวานเช่นเพลี้ยอ่อนพวกมันผลิตอุจจาระที่มีน้ำตาลซึ่งมดชอบเรียกว่าน้ำหวานแมลงหนามเหล่านี้เกี่ยวข้องกับจักจั่นและใช้จะงอยปากของพวกมันแทงลำต้นพืชเพื่อกินน้ำนมของพวกมันลักษณะแปลกๆของพวกเขายังคงตั้งคำถามกับนักวิทยาศาสตร์มากมาย เนื่องด้วยความสัมพันธ์นี้มดจึงปกป้องนักกระโดดต้นไม้ของพวกมันได้ดีมากและถ้าคุณพยายามเอาตัวหนึ่งออกไปจากพวกมัน พวกมันก็จะโจมตีคุณพวกเขาเป็นเหมือนบอดี้การ์ดของนักกระโดดร่มมีแต่นิสัยที่น่าอึดอัดใจในการกินขี้ของนายจ้างแม้ว่าจักจั่นจะเกี่ยวข้องกับเสียงจักจั่นทวนต้นไม้ก็ใช้การสั่นเพื่อสื่อสารที่มนุษย์ไม่ได้ยินต่างจากแมลงบางชนิดตรงที่แม่จะติดอยู่กับที่หลังจากที่ลูกๆเกิดและสนทนากับพวกมันและปกป้องพวกมันเมื่อโตขึ้น